ศรีลังกาเป็นประเทศที่นับถือพุทธศาสนา และเทิดทูนพระพุทธเจ้าอย่างลึกซึ้งสุดใจ โบราณสถานที่มีอายุเกินกว่าพันปี ซึ่งเป็นสถูปหรือพระมหาเจดีย์สำคัญ มีอยู่ทั่วในเมืองอนุราธปุระซึ่งเป็นราชธานีแห่งแรกของชาวสิงหล และเมืองโปโลนารุวะราชธานีแห่งที่สองของเกาะลังกาแห่งนี้ครับ และที่แห่งนี้เมือง Kandy ก็ยังมีวัดพระเขี้ยวแก้ว ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ที่ชาวพุทธสิงหลในศรีลังกาให้การเคารพสูงสุด สถานที่ประดิษฐานพระทันตธาตุของพระพุทธองค์ ซึ่งในครั้งหนึ่งของชาวพุทธสิงหลจะต้องหาโอกาสมากราบสักการะให้ได้สักครั้งหนึ่งครับ มีคำกล่าวว่า ผู้ใดครองพระบรมธาตุเขี้ยวแก้ว ผู้นั้นจะได้สิทธิ์ครองราชบัลลังก์ ซึ่งชาวศรีลังกาถือคตินี้สืบทอดติดต่อกันมาอย่างช้านาน แต่หากจะกล่าวใหม่ว่าผู้ใดครองราชบัลลังก์ผู้นั้นได้สิทธิ์ครองพระธาตุเขี้ยวแก้ว ซึ่งดูจะตรงตามความจริงซะมากกว่าครับ ซึ่งตามประวัติของพระบรมธาตุเขี้ยวแก้ว มีประวัติโดยย่อดังนี้ว่า พระนางเขมาเถรีได้รับพระบรมธาตุเขี้ยวแก้ว เบื้องต่ำฝั่งขวาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพที่เมืองกุสินารานคร จากนั้นภิกษุณีผู้เป็นอัครสาวิกาเบื้องขวาท่านนี้ได้นำพระเขี้ยวแก้วไปมอบแด่พระเจ้าพรหมทัตแห่งอาณาจักรกลิงคะ เพื่อทำการปกปักรักษา กาลเวลาล่วงมา 800 กว่าปี ถึงสมัยพระเจ้าคูหสีวะ ขณะที่กำลังมีสงครามป้องกันการแย่งชิงการรุกราน และก็แย่งชิงพระบรมธาตุเขี้ยวแก้ว พระองค์ได้มีบัญชาให้เจ้าหญิงเหมมาลา และเจ้าชายทันตกุมารซึ่งเป็นพระสวามี อัญเชิญพระบรมธาตุเขี้ยวแก้วออกจากพระนคร เพื่อเดินทางมายังเกาะลังกา โดยเหตุที่ว่าพระเจ้าคูหสีวะเกรงจะต้านทานการรุกรานไม่อยู่ ในขณะเดียวกันพระองค์ก็มีความสัมพันธ์อันดีกับพระเจ้ามหาเสนะ ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ปกครองอนุราธปุระในสมัยนั้นครับ เจ้าหญิงเหมมาลาปลอมพระองค์และซ่อนพระบรมธาตุเขี้ยวแก้วในมวยผม เดินทางถึงกรุงอนุราธปุระพร้อมด้วยพระสวามี ในยุคสมัยการครองราชย์ช่วงต้นของพระเจ้าสิริเมฆวัน ซึ่งพระองค์ครองราชย์ในช่วงปีพ.ศ. 847 ถึง 875 พระบรมธาตุเขี้ยวแก้วได้รับการอัญเชิญประดิษฐานในพระราชวัง พระทันตธาตุหรือหอพระเขี้ยวแก้วแห่งอนุราชปุระครับ ซึ่งก็คือโลหะปราสาทแห่งที่สองของโลกนั่นเอง ปัจจุบันยังมีซากปรักหักพังอยู่ และเมื่อมีการย้ายเมืองหลวง พระเขี้ยวแก้วก็ถูกอัญเชิญไปยังราชธานีแห่งใหม่ทุกครั้ง จนกระทั่งมาถึงเมือง Kandy เมื่อ 400 กว่าปีที่แล้วครับ วัดพระเขี้ยวแก้วแห่งเมือง Kandy นั้น ในภาษาสิงหลเรียกว่าศรีดาลดามาลิกาวะ ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลสาบ Kandy ทางด้านทิศเหนือ อยู่ในเขตพระราชวัง ซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยพระเจ้าวิมลธรรมสุริยะที่1 ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของราชอาณาจักร Kandy ครับ ซึ่งพระองค์ครองราชย์อยู่ในช่วงพ.ศ. 2133 และพ.ศ. 2147 แต่ทว่ารูปลักษณ์ของพระราชวังที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ได้รับการบูรณะขึ้นตั้งแต่ยุคสมัยของพระเจ้าวีระนเรนทรสิงหะ กษัตริย์สายเลือดสิงหลองค์สุดท้ายของเกาะลังกาครับ หลังจากนั้นอีก4พระองค์ล้วนเป็นกษัตริย์เชื้อสายทมิฬ จนกระทั่งตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษอย่างเด็ดขาดในปีพ.ศ. 2358 ปัจจุบันวัดพระธาตุเขี้ยวแก้วเป็นวัดที่อยู่ในความดูแลของพระมหาสังฆนายกสยามวงศ์ ซึ่งมีอยู่2ฝ่ายครับ คือฝ่ายมลวัตตะคือคามวาสี และอสังคีริยะหรืออรัญญวาสี ซึ่งจะแบ่งกันปกครองรักษาพระเขี้ยวแก้วสลับกันทุกปีครับ โดยพระเขี้ยวแก้วประดิษฐานในพระสถูปประดับอัญมณีขนาดใหญ่ซ้อนกันหลายชั้น ภายในพระคันธกุฎีวิหาร ที่มีการปกป้องป้องกันรักษาอย่างเข้มงวดทั้งจากกองกำลังทหารที่มาประจำการอยู่ที่วัดครับสำหรับการเข้ากราบพระบรมธาตุเขี้ยวแก้ว ทางวัดจะเปิดให้เข้าเพียง2ช่วงเวลาต่อวันเท่านั้น คือตั้งแต่ช่วง 6 โมงเช้าและ 6 โมงเย็นของแต่ละวัน ทำให้พุทธศาสนิกชนทั้งชาวสิงหลและประเทศอื่นๆ พร้อมใจกันมารอเข้ากราบสักการะพระบรมธาตุเขี้ยวแก้วเพื่อเป็นสิริและมงคลแก่ชีวิตครับ ภายในวิหารของวัดดูสวยงามมากตื่นตาตื่นใจกับงานไม้แกะสลักลวดลายวิจิตรบรรจง ผู้ที่จะเข้ามาต่อยืนแถวเพื่อเข้ากราบสักการะพระเขี้ยวแก้ว แต่สำหรับนักท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่ของวัดจะอำนวยความสะดวกให้เข้าไปอีกทางหนึ่ง เพราะถ้ารอตามแถวปกติใช้เวลานานมากครับ ซึ่งในทุกวันจะมีชาวพุทธสิงหล นำดอกไม้ เข้ามากราบสักการะบูชากราบขอพร ทุกๆวัน ก็จะมีคุณแม่นำเด็กน้อยอุ้มไว้ในอกมาร่วมเพื่อขอพร ซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งของชาวสิงหลครับ ที่จะต้องนำเด็กแรกเกิดเข้ามาทำพิธี เพื่อขอพรเป็นสิริและมงคลที่วัดพระธาตุเขี้ยวแก้วแห่งนี้ด้วยครับ
ปฏิงกโมสานังปัญญายติโนอภิงกโมติ
ศรีลังกาและความศรัทธาต่อพุทธศาสนา
นะเมภันเต
ศรีลังกาเป็นหนึ่งในประเทศที่ยังคงนับถือพระพุทธศาสนาเถรวาทไว้อย่างบริสุทธิ์และเหนียวแน่น แม้จะเคยผ่านเรื่องราวในการยึดครองแผ่นดินโดยพวกต่างชาติต่างศาสนา แต่ศาสนาพุทธของศรีลังกาก็ไม่เคยเลือนหาย
อภิงกมันติ
ศรีลังการรับเอาพุทธศาสนามายุคสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชแห่ง
อภิง
ชมพูทวีปหรือประเทศอินเดียในปัจจุบัน ในราวปีพ.ศ. 236
โนปฏิง
ในยุคนั้นพระมหากษัตริย์ของศรีลังกาคือ พระเจ้าเดวานัมปิยติสสมหาราช
สันติเม
มหาราชทั้งสอง
กันส ปบญญัง
ทรงเป็นอธิตสหาย
มยาสัมม
คือ เป็นสหายกันแต่ไม่เคยได้พบหน้ากัน
ดังคา
พระเจ้าอโศกมหาราชทรงชักชวนให้พระเจ้าเดวานัมปิยติสสะ
ก
เข้ามานับถือพระพุทธศาสนา
อภิญญ
โดยมีพระมหินทเถระเป็นผู้นำพระพุทธศาสนาไปเผยแผ่ที่ประเทศศรีลังกา เป็นปฐมเหตุแห่งพระพุทธศาสนาลังกาทวีป
วันตันติ คตเม
ปัจจุบันพระมหินทเถระได้รับความเคารพยกย่องและถูกนำไปตั้งเป็นชื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างแพร่หลาย
สติ โกโก
หลังจากพระพุทธศาสนาได้ตั้งมั่นในศรีลังกาแล้ว พระเจ้าเทวานัมปิยติสสมหาราช ได้ส่งคณะทูตไปทูลขอกิ่งพระศรีมหาโพธิ์ และส่งให้จัดการปลูกพระศรีมหาโพธิ์ในเมืองอนุราธปุระ
อภิญญาย
ได้ทรงสร้างมหาวิหารพร้อมทั้งสร้างสถูป ถูปารามเจดีย์อันเป็นเจดีย์แห่งแรกในลังกาขึ้นอีกด้วยครับ
ธัมมวิจยสังบญญังโกโกกันสป มยาสัมมดังคาโตภาวิโตบาหุลิกโต อภิญญายสังโบดายนิมบานายสังวันตติ วิริยสังบญญังโกโกกันสป มายาสัมมดังคาโตภาวิโตบาหุลิกโต อภิญญายสังโบดายนิมบานายสังวันตติ ปีติสังบญชังโกโกกันสป มายาสัมมดังคาโตภาวิโตบาหุลิกโต อภิญญายสังโบดายนิมบานายสังวันตติ ปันสันติสังบญจังโกโกกันสป มายาสัมมดังคาโตภาวิโต บาหุลิกโต อภิญญายสังโบดายนิมบานายสังวันตติ สมาธิสังบญชังโกโกกันสป มายาสัมมดังคาโตภาวิโต บาหุลิกโต อภิญญายสังโบดายนิมบานาย สังวันตติ อุเปกขาสังบญญังโกโกกันสป มายาสัมมดังคาโตภาวิโตบาหุลิกโต อภิญญายสังโบดายนิมบานายสังวันตติ อิเมโกกันสปสันตบญญังกา มายาสัมมดังคาตาภาวิตาบาหุลิกตา อภิญญายสังโบดายนิมบานายสังวันตันติติ ตังกภะคะวะบุญญังกา ตังกสุกตบุญญังกาติ ඉදම වෝච භගවා අන්තමනෝ ආයන්මා මහා කංසපෝ භගවතෝ භාසිතං අභිනන්දී. වුන්තාහි චායන්මා මහා කංසපෝ තම්හා බාදා තතා පහීනෝ චායන්තෝ මහා කංස පංස සෝ ආබාධෝ අහෝසි. ඒතේන සංච වංජේන රෝගා උපසමින්තු තේ. ඒතේන සංච වංජේන රෝගා උපසමින්තු තේ. ඒතේ.